ที่กระตึก
อ่า
ไปเร็วไปถามมันนึงว่ามึงผู้ใดมามาตึก มึงก็บ่บอกพอ
อ่า เป็น
เสียพ่อก็นำมาล้นแล้ว พอกูตัวเป็นพ่อมึงมึงจึงบ่บอก
อ่า ก็ก็ก็สิแม่นคือความคิดของพ่อใหญ่ก็สิแม่นว่าเพราะมันน้อยใจ
เออ
อันนี้ก็เป็นลูก
เออ พอมันมีอยู่เป็นเพียงบ่บอก
มีจุดอีหยังที่ล่ามๆไปที่ว่าให้เฮากินแหนงแข้งใจกันมาบ่
โอ้ย
จุดอื่น
เลี้ยงลูกมันก็ธรรมดานั่นล่ะ
เรื่องมื้อนั้นมันเฮ็ดเมื่อเมื่อเมื่อนั้นมันเฮ็ดไปโลดพ่อ
เออ
อ่า
กับกับบ่ปาก
อ่า
มันเฮ็ดเลยพ่อเลยแต่ตามใจมันเลย
ครับก็ก็ย้อนว่าลูก
เฮียนมื้อนั้นมันก็ว่ามันสร้างกำแพงมันก็ว่ามันมันมันมาสร้าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคน
อ่า ยศว่าว่าเอาว่าไปว่าไงเออ
เออ มันจะเฮ็ดได้หยังมันเฮ็ดมันดวงบ่บอกพอบ่ถามพอไหม
ไอ้แต่ผมโทรมาพร้อมเดี๋ยวคันมันแล้วจบกัน
อ่า
มีอีเดียวนี่ประมาทชาติคุณพอ พอไปขายรถมาบ่ทันด่วนขายมันน้ำพอน้ำก้นพอนี่ประมาทพอ เนี่ย
อืม
บอกเบลนี่บอกว่า
คือคือรถหกล้อรถสิบล้อคันใหญ่ๆนั่นบ่
ตา นั่นละ เออพ่อไปขายมาแตะบุญแล้ว เงินเอาไปแล้วไปแล้วก็บ่ให้พ่อจักเที่ยแม่เงินแม่
ไปตัวข่อยพรแล้วก็จะไม่ขาย
อืม
พ่อก็ไปขายแล้วรถพ่อ
อืมแรกเริ่มแรกเริ่มการการซื้อนี่เป็นผู้ใดซื้อผู้ใด
พี่แล้วซื้อ
เอาเงินพ่อใหญ่นี่บ่ไปซื้อ
เออเงินพ่อใหญ่เบิดทุกบาทเลย
เพิ่นซื้อ
แม่แต่ดึงนึงมันก็บ่ได้ซื้อ
เพิ่นซื้อข่อยเป็นผู้ส่ง
เอาเศร้าก่อนอย่าเคือบลวงคันว่าบ่ให้ลวงบ่ให้ลวง เอาเว้าไปพ่อใหญ่
บ่เอาเงินให้พ่อจักเที่ยแล้วพ่อก็ไปขายมาแล้ว
อืม
อืมขายมาบักบักเบลได้ว่าตา พ่อกับแม่ว่าตาบ่ได้ซอยพ่อซอยแม่จักแนวที่รถคันเออมันว่าจะจังซั่นบ่เออ
อืม
พ่อก็ มืดๆพ่อก็ขี่รถกลับบ้านทันทีเลยว่า ปฏิโทษลูกมึงประมาทชาติก้นกูคักบักปานนี้ที่ไป
อืม
ขี่รถกลับบ้านมานอนอยู่กลางเขา ปั๊มน้ำมัน
ความน้อยใจของพ่อ
เออ
ที่ส่งเสียหรือว่าซอยลูกแล้วลูกยังลืมบุญคุณ
บุญลืมนี่เชิญทำเฮ็ดหยังประโยชน์เชิญ
อืมก็ก็บ่ละอันบ่บ่ทันได้ว่าสาปแช่งดอก
เออ เชิญเลย
เพิ่นแซงข่อยอยู่แล้ว
บ่บ่ได้แซงล่ะเชิญโลด
มันถึงกับว่า อันส่ำนี้ผมก็ว่าบ่ปานใดนะอืมยายบ่นมีหยังวะเว้าขึ้นมา
บ่มี
ยายบ่นก็บ่มี
บ่เกี่ยวกันเออบ่เกี่ยวกัน
ไอ้เรื่องที่ไร่ที่นาหมู่เจ้านี่เป็นคนรวยเติบพุ่นเดะ บ่นว่า เปรียบเทียบง่ายๆคนวังชมพูนี่นะสู้หมู่เจ้าบ่ได้หลายครอบครัวเพราะว่าหยังสมบัติหมู่เจ้าหลาย สภาพที่ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สร้างมาดี ลูกเต้าจังมีสมบัติพระสถานเบิดซุผู้ทุกคน ปั้นให้เป็นสัดเป็นส่วนเบิดทุกคนแล้วแม่นบ่เออ
เออเออ
เอาบัดนี้เบิดคำเว้าไปเจ้า
หมดแล้ว
ยายคนเว้ามา
ข่อยไปหาปลา
เว้าแล้วปุ๊บ
อืม
ขอร้องทางพ่อใหญ่ก็ได้บ่ให้สวน
อืม
อ่าอ้าว
ข่อยไปหาปลาข่อยก็ไปบอกอีแม่บักกุ้งก็อยู่ข่อยไปยืมเครื่องดูดน้ำพร้อมเพิ่นบ่ให้
อืม
เพิ่นว่าบ่แม่นของกูของบักละ
อืม
เออกระสั่นข่อยสิไปยืมของผู้อื่นเด้อแม่
อืม
อีแม่ว่าได้บ่ต้องเอามาให้แม่เด้อล่ะเอาไปขายหมดโลด แต่ข่อยบ่ไปขายข่อยก็เฮ็ดให้หลานเอาไปให้ยายแต่เขาเอาไปฮอดหรือบ่ฮอดข่อยบ่รู้
ปลาสองตัว
โอ้ยหลายก็หัน
หาโตหาโต
เออมันก็มัน
อืม
ปลาสลิดหาโต
บ่ได้หลายเด้เออ
ตัดหัวเอียบเกียร์กุ้งปิ้งให้บ่
เออ
อืม
ปิ้งให้บ่มีไผกิน
อืมแต่มันก็บ่ได้หลายแม่นบ่ล่ะล่ะเออ
ก็คือว่ากูสิกินของคน
สาที่สอง
อืม
สาที่สองฮื้อคืนบ่ทันได้ตึกตึกมือเดียวแต่กันก็ไปเห็นนะเพิ่นก็ไปฟาดตีข่อยตุบตุบตุบนี่
ก็ในฐานะว่าเพิ่นก็เครียดเพิ่นก็แค้นใจในฐานะว่าเป็นลูกแล้วก็จั่งเฮ็ด
เออ เออแต่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดโดยพลการข่อยไปบอกยาย
อา
เรียบร้อยแต่เพิ่นสิบอกกันบ่บอกกันข่อยบ่รู้ แม่นบ่ผัวเมียกันก็ต้องบอกกันแม่นบ่
อาๆอ่าจุดนี้ง่ายหายผ่านไปจุดนี้ง่ายนิดเดียวจุดอื่น
เออ เออ จุดอื่นแม่นบ่เจ้าเดี๋ยวข่อยเว้าแม่นบ่
เอาเว้าๆๆๆต้องให้เว้า
ข่อยสิเว้าเลยเด้บาดนี้คันได้จังซี่แล้ว
อืม ให้ให้
อืม
ให้เว้าอยู่นี่แล้วก็ให้ถิ้มอยู่นี่อย่าผู้หนึ่งไปเว้าอยู่หั้นผู้หนึ่งไปเว้าอยู่หั้นมันคนมาประสานงานเนี่ยมันจะผิดกันพี่น้อง
จบเออ แม่น อืมข่อยสิเว้าเด้บาดนี้
เอาเว้า เอาเว้าตรงๆเลย
ข่อยบ่แม่นว่าข่อยโลภบ่แม่นข่อยหน้าเงิน ตายายทุกข่อยเอาผัวเอาเมียเพิ่นก็บอกว่าให้ข่อยว่างนั้นให้ข่อยว่างนั้นไอ้ทิศว่างหันอีบนว่างหัน
อืม
บัดสุดท้ายมายามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่จั่งซี้เขาเปลี่ยนกลับตาลปัตร
อืม
ข่อยรู้สึกน้อยใจบ่ อีพ่อเพิ่นบอกว่ารถเพิ่นแม่นเพิ่นออกให้ข่อยแต่เพิ่นบ่ได้ส่งบ่ได้เสียบ่ได้บำรุงบ่ได้หางาน
อืม
ข่อยผู้เดียวทั้งนั้น รถกระบะตากันขี่หรูหราเท่ท่า
ไปเอามาแม่มา
แต่ข่อยผู้เดียวส่งให้เพิ่นขี่
น้ำอยู่ตรงหัวเตียง
ข่อยก็บ่เกี่ยงอ้ายบ่เกี่ยงน้องข่อยเฮ็ดเพื่อความสุขของเพิ่น
กระติกน้ำอยู่ตรงหัวเตียงเอามาให้แม่หน่อย
อืม
เงินข่อยส่งให้เพิ่นเดือนละห้าหมื่นทุกเดือนทุกเดือน
เช้า
คันบ่เสียไป statement รถของอีพ่อมาเลย statement เพิ่นนี่ข่อยท้าพิสูจน์
อืม
เพราะข่อยได้เฮ็ดจริง จักปีเศร้าปีสิบปีก็
มันมีชื่อผมบ่ที่
statement ได้
ที่ไหม
รถไถพ่อใหญ่อดฟังได้อบัดนี้
อาครับ
รถไถประกันว่าอีบนอยากได้ อีบนให้ดาว
ตื่นไม่เคยอยู่นี่มัน
พ่อไปซื้อเป็นที่อาทิตย์ละอีบนบ่ส่งแต่กันก็ให้ข่อยส่ง
อืม
หกเดือนส่งเพิ่นว่าห้าหมื่นสองข่อยก็เลยว่าพ่อข่อยส่งเจ้าแค่ซอยเจ้าห้าหมื่นเด้อสองพันเจ้าหาซะเองพ่อข่อยบ่ได้บอกเจ้าออก เพราะว่าอีบนบอกออกแต่อีบนบ่ส่ง แต่เป็นซื้ออาทิตย์ละ แต่สุดท้ายยามข่อยมาบ้านข่อยสิจับรถไถหยังยายบ่ให้จับ
อืม
ข่อยน้อยใจข่อยเลยบ่ส่งสองแสนสุดท้ายแต่กันเป็นผู้รับผิดชอบ ข่อยส่งสี่แสน
อืม
แปด แปดปี แม่นบอกว่าหาหมื่นหาหมื่นแม่นแปดบ่แปดหรือสี่
แล้วซาดโลด
สี่แสน
อืม
มึงจะมานั่น
ข่อยกล้าสาบานพร้อมสิ่งใดข่อยเฮ็ด
สาบานกับมึงก็ตายคักๆละ
หือ
เฮียน เฮียน
เดี๋ยวคุณรู้เร็ว
มึงสร้างบ่เฮียน
เบิ่งข่อยเว้ากันนั่นนั่น
มึงสร้างบ่
บ่บ่หยุดก่อน
อีพ่อใส่แต่อารมณ์
เออ
หยุดก่อนหยุดก่อน
จังซี่เห็นบ่
มึงมาเว้าในบ้านว่ามึงสร้างบ่ดิผู้นี่
เออหนูสิเว้าให้ฟังฟังเกิน
เอาเว้าเว้าเว้า
ป้าติโทเอ๊ะนามา
ฟัง นั่นแหล้วอีพ่อมันใส่แต่อารมณ์จังซี่
เออบ่บ่ให้อารมณ์บ่ใส่อารมณ์บ่ใส่อารมณ์
อืม
ป้าติโท
บ่ใส่อารมณ์
มึงสร้างบ่หมู่นี่มึงสร้างบ่
เอาก็ข่อยเฮ็ดเนาะเฮียนของข่อยแหมเฮียนข่อยบ่ได้ว่าเด้นี่
ฟังกันฟังกันฟังกัน
ฟังข่อยเว้าก่อน
นิ่งๆไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
รถคิดทีลงได้ไหม
ป้าติโท
จังซี่แหล้วเพิ่นมีแต่ใส่จังซี่แหล้ว
บ่บ่บ่ให้ใส่อารมณ์ในแต่ก็หมายถึงว่าเรื่องเอาเอาเอาให้ให้หยุด
อืม
ญาติดีดอก
เว้าซะ
น่ะ
ผมสิไกล่เกลี่ยเรื่องว่า เดี๋ยวนี้
ป้าติโทมึง
เดี๋ยวนี้เนาะทุกคน พ่อใหญ่ละพ่อปันที่ให้ไป
อืม นะ
เจ้า พ่อแม่ปันที่ให้เจ้าไป
เพิ่นก็ เพิ่นให้หาไร
หาอะไร
เออตรงนี้ก็ค่อยกันตรงยังไงนี่ก็ให้นี่ครับนี่
อ่ะ
นั่น
โดยโดยเป็นของสมบัติของเจ้าจริงๆนี่คือหาอะไรพ่อให้
ครับ
บ่
พ่อกับแม่ให้
ครับ
แม่น
ครับ
แม่นบ่
เดี๋ยวฟังนี่
เอาเอาเอาจากพญาลาก่อน
ซื้อให้แล้วบักนี่
เพิ่นซื้อให้อาทิตย์ละที่เพิ่นขายหกล้อลงมาที่เพิ่นเว้าล่ะหาไร่
เออ เออ
แต่วังทุกข่อยอยู่นั่นก็เป็นซื้ออาทิตย์ละล่ะยี่สิบไร่
เดี๋ยวนี้ไหม
แม่น
เป็นชื่อนี่
เป็นชื่อของพญา
อืม
เดี๋ยวนี้ซื้ออี
ละ
มีผลแล้ว
นี่
อืม
เป็นของยายบนแล้ว
เออตามจริงเพิ่นมาแบ่งกับข่อยผู้ละครึ่งข่อยถึงไปปลูกเฮียนอยู่หั่น
เออ
อ่า เอาพญาละได้หาอะไร
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออ
โทษโทษ
อ่ะอ่ะ
เอา
เออ ที่ตรงนั้นมันบ่แต่สมัยก่อนนี่ อันนี้บ่มีเกี่ยวสิทธิ์เลยเพราะว่าเช่าเช่าที่ยายอ่างเฮ็ดมันหกไร่แม่นบ่ตา
เอา
อืม
ก็เว้าไปก่อน
แล้วได้เงินนั่นก็ไปซื้อที่ อันนี้บ่อยู่ได้อยู่บ้าน
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไปเช่าที่ ยายหยิกบ่ยายหลิกกับพ่อใหญ่อันนั้น
เลย
ยายหลิกเห็นไหมยาย
โดดลืม
พ่อใหญ่ไอ้ ยายหลิกไอ้
ที่ที่บักแหลม
คู่หมานเห็นไหม
บ่ได้เซาจักเที่ยบ่เฮ็ด
เช่าเฮาเช่าที่มันแล้วก็มาซื้ออีกของพ่อใหญ่ไอ้
เสาที่ปลูกมัน
ของพ่อใหญ่เขียวนี้พ่อไปซื้อกับปูน
ของพ่อใหญ่เขียว
เออยายคนจะเพิ่มบอกอ๋อ
ซื้อ
อืม
ยายคนจะเพิ่มบอก เอา
เอามึงบ่ได้อยู่บ้านสิซื้อ
ปูนพ่อไป
เออยายคนจะเพิ่มบอก
กับมึงได้ มึงบ่ได้อยู่บ้านมึงเฮ็ด
เออก็เว้า
ยี่เป็นสรุป
งาน
ไปโลดอยาก
ว่า
ชลบุรี
เว้าอืม
มองเฮี้ยนมองเฮี้ยนที่ร่วมกันสร้างนั้นยี่สิบไร่บ่แปลงนั้น
อืม
เออ
เป็นแต่ว่าเป็นซื้อของพญาละแล้วโอนให้น้องแล้ว
อืม อืม
อืมโอนแล้วโอนแล้ว
นี่ซื้อเอานี่ซื้อเอาบ่ได้ซื้อๆเออ
ซื้อเอาเลย อ๋อ บ้านนี้ยายคนจะมีที่จักไร
วันนี้
เอาของเจ้าเฉพาะเดี๋ยวนี้ที่มุ่นพ่อปันให้
ข่อยได้ตั้งแต่ที่หน้าที่เจ้าไปวัดนั่นล่ะ
จักไร
ก็แบ่งผู้ละสิบห้าไร่ตามที่เจ้าได้ยินเพิ่นเว้านั่นล่ะ
เพิ่นนะ มื้อเจ้ามีบักหลายก็ข่อยข่อยบ่มันมีทอเจ้าเด้มื้อเจ้าผิดกันเรื่องอิหยังก็ถามใน
เออ บัดที่นี่
สมบัติพระพานอยู่นี่ก็เป็นล้าน นะครับแม่นบ่พญาละเป็นล้าน
อืม
อืม
สิบห้าไร่เท่าใดก็ล้านกว่า
อืม
ยายบนยี่สิบไร่เท่าใดสองล้าน
อืม
บัดที่นี่ข่อยอยากเว้าได้บัดนี้
อ่า
เฮียนอันนั้นแม่นบ่ที่พ่อว่าข่อยบ่ได้เฮ็ด
อืม อืม
สาธุ
บ่อย่าไปว่าเฮ็ดจังซั่นบ่ได้
เทวดา อืม
นั่งลงยายคนนั่งลง นั่งลงยายคน
อืมข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้จ่ายบ่ได้เอาสร้างมาข่อยมากล้าเว้า
ตอนนั้น นะเดี๋ยวตอนนั้นนี่ณ
ไปเฮ็ดอยู่
เพิ่นคือบ่ห้ามข่อยล่ะบัดนี้
สถานที่
บัวของหยัง
สถานที่ตอนนั้นคือ
เออ
อืม
กันร่วมกันสร้าง แม่นบ่
บ่ข่อยออกของข่อยข่อยจ้างข่อยเอาสร้างมาเอง
ให้ฟังเบิ่งก่อน
ฟังเกิน
คันว่าบ่ให้คือให้ข่อยสร้าง
เออให้ให้
ฟังซะก่อนแหน่
ถ้าตอบถ้า
ฟังเบิ่งก่อนให้
ฟังซะ
ตอบเกิน
ฟังเบิ่งก่อน
ก่อนแหน่
นี่ละฟังผมบอกเกิน
ห่วย
ถือว่าณณตอนนั้นพ่อแม่บ่ทันได้ปั่นมูลให้ผู้ใดจักคนถือว่าร่วมกันสร้าง
ครับ ครับ
เพิ่มสถานียภาพของครอบครัวให้มันดีขึ้น
ครับ
คือว่าง่ายพ่อพ่อหนูกันก็อยากให้ลูกได้รับได้ดีนั่นแหละบ่มีเงินมีเงินก็ไปหาเงินมาดาวน์โหลดให้ลูก พอได้มีตีนมีมืออันนี้ความรักต่อลูกกับพ่อ บัดลูกนี่พอมีตีนมีมือแล้วก็ต้องจุนเจือครอบครัวมันก็ต้องเป็นอารมณ์อร่วยในกันในในครอบครัวเฮา
ข่อยก็จุนเจียเพิ่นเดือนละห้าหมื่นข่อยเพิ่นก็
นั่นล่ะ
statement ได้เลยข่อยก็ท้าพิสูจน์
อืม แล้วเพิ่นดีขึ้นบ่เฮาสบายใจบ่พ่อเฮาก็ได้ขับรถงาม
แต่ว่าเฮ็ดแล้วเพิ่นก็บ่อยู่อีหลีนั่นล่ะเรือน
ๆให้ทุกคนนี่นะ ปรับสภาพใหม่ซะตะกันก็จริงยายคนก็จริงยายบนก็จริงตาละก็จริงอย่าเอามาถือเป็นที่ติทุกอย่าง เพราะว่าหยังเฮาตอนนี้เฮาสบายแล้ว เฮาบ่ได้ขอคนกินเด้
บ่
เฮาสิเฮ็ดจังซี่นี่ให้ทุกคนชาวบ้านนี่ประณามเฮาเฮาเฮ็ดเพื่อหยัง
โอ
เงินก็มีบักหลายหนึ่ง
้ยพ่อว่าพ่อว่าอย่าไปเว้าไปจากอายคนเพราะว่านั่น
อ่า
เพียงใดๆก็ปลอบปลอบแทนกันแต่ถ้าลูก
บ่ต้องอาย
ครับ
คันบ่อายก็บ่ต้องอาย
ซื่อ
คันบ่ปรับความเข้าใจกันสิบ่เข้าใจกัน
แล้วซาด
ต้องแล้วพ่อใหญ่
บ่แล้ว
พ่อใหญ่เฮ็ดจังได๋ก็แม่นลูกพ่อใหญ่คือเก่า
ก็ ต้องแล้วปรับความเข้าใจกันอันนี้
อยู่นี่แล้ว
ครับ
เอออยู่นี่แล้วเพิ่นว่า
แล้ว
อ่ะ
เว้าคันมาเว้านี่เห็นแล้ว
แล้วที่นี่
อืม
แล้วที่นี่นี่เอาเอาสุดๆที่ให้เมียคนกะสิบ สิบห้าไร่ได้คนกับยาบ่นแม่นบ่
หน้าทีหน้า
เออ
เออเออหน้าที่ให้ที่หน้าล่ะก็สบกมาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
เมื่อ
ปั่นกันให้เรียบร้อยสบกฟังรักเองบ่ละ
บ่ได้ยุ่งกันนั่น
ก็ กับผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ย่างล้อมจนว่าขาล้าพุ่นละมื้อนั้น
เออ
อ่าพอดีเพิ่นได้ผัวใหม่เพิ่นได้ผัวใหม่เพิ่นก็ไปก้นซอยกันเมื่อซั่นผู้ใหญ่บ้านนี่ก้นแท้
เพิ่นเพิ่นก็ว่าก็มีคนมาเว้าให้ข่อยฟังว่าว่าตุข่อยโกง ข่อยยังว่าโกงจั่งใดผู้ใหญ่บ้านก็ไปนำ
บ่ครับ โกงบ่ได้ครับเพราะว่าผู้นำหมู่บ้านก็คือเป็นอนุกรรมการของสบก
ยายขมเมียทิศลานี่ล่ะว่าโกงได้ยินคนเว้ามาอยู่นี่
คันสบกนี่นะเด้อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านพอใจบ่ผมจะถามลูกบ้าน ว่าแม่นบ่มึงนี่แม่นก็ให้ฟัง คันผู้ใหญ่บ้านบ่ให้ฟังคือฟังบ่ได้คือกัน
โทษที่
ครับอ่า
ที่ตรงนั้นบ่ถึงสามสิบไร่
เป็นหยังสิบ่ถึง
มียี่สิบเก้าไร่กว่า
อีแม่ว่าถึง
ถึง ถึงตัว
ฮึ
บ่ถึง
ยายเพิ่นว่าถึง
บ่ถึง
มันได้ในใบมันเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบกว่า
กว่า
ไร่กว่า
แน่ ใบมันติ่งๆนะ
เออ
ใบเก่ามันน่ะสามสิบกว่าแต่ที่ลา
อ่า
บ่แม่น
มาเฮ็ดยี่สิบเก้า
เขาหารเลยเด้
เขาหาร
เรียกได้ผู้ที่เป็นผู้ประสบกรนะ
เออตอนเจ้าไปซี่เนี่ยมันได้ยี่สิบเก้าเขาเลยว่า
โอ้งง
เขาไปวัดเนาะเขาไปวัดมันได้ยี่สิบเก้า
เอาแบบเก่าบ่
คุณงงคุณ
กว่า
นะเดี๋ยวนี้มันเป็นยี่สิบ
งงอยู่นี่
อืม
เก้าไร่
อืม
ยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
อยู่ใน
เก้าไร่
ไร่
ใบโฉนด
เออนั่น
อืม
บอกว่าเขา
นะเดี๋ยวนี้
ตามผู้นั้นรวด
ออกมาใหม่มันสามสิบอยู่ตาที่ที่ว่าไม่ที่ให้แม่ยายแอ
แต่ว่าพวกเมื่อกี้ว่ามันเป็นยี่สิบเก้าเนี่ย
ๆโอ
มไปซี่
เออ
แต่กี้มันสามสิบบาทไม่เฮ็ดไม่เขา
้ยมันมีเท่าใดก็อยู่ในใบนั่น
เขามาวัด
วัดแล้ว
ล่ะ
อีหลี
มัน
มัน
มันยี่สิบ
อยู่ในใบ
สิไป
เก้า
เอาตามใบ
เฮ็ดเพิ่ม
ผู้ใด
มันล่ะ
เติมได้ดอก
มาวัด
กระสอบประกอบเนาะ
นี่สบกก็อยู่หั่นแหละมื้อนั้น
เออเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นก็วัดได้สามสิบ
เขาก็อยู่หั่นตะกันก็ไป
วัดได้สามสิบอยู่บ่
ก็ได้ตัวแม่ยายแอมไปซี่บอกหมด
ได้สามสิบแล้วเขาก็หารครึ่งสิเอาผู้ละครึ่งแม่นบ่เขาก็หารครึ่งของให้เลย แล้วสิเอาไล่ใดเขาถามพร้อมแม่นบ่ตากันมื้อนั้น
อืม
เอาไล่ใดตากันว่าเอาไล่ลงไปจังซี่
มันก็เจ็บปวด
บ่ได้เกี่ยวดิพุ่น
เอออ่า
อืม
เกี่ยวนี่ดิมันป่านี่ดิ
เฉพาะปลานี่
ทั้งเทิง
เออ
เออเดี๋ยวบัดนี้เฉพาะปลานี่โอ้มันง่ายนิดเดียวมันมันหาจิ๊บจิ๊บแล้วตรงนี้เดี๋ยวเอาให้เฮาลงบันทึกไว้ทุกอย่างเลยเด้อ
อืมสอง
เดี๋ยวจังสรุปแล้วที่เฮียนนี่เด้เอาแม่บน
ไอ้
แม่คน
เฮียเนี่ย
แมนพ่อตากันพ่อตากันปัน
บ่เกี่ยว
บ่บ่บ่
ให้จังไหน
บ่เกี่ยว
อย่าฟ้าว
ฮะ
ปันให้ลูกแล้วบ่เกี่ยวเกี่ยวตั้งแต่มันไปลื่นๆนี่
ปันให้ลูก ปันให้ลูกจักคนบ่ว่าสิได้ลงบันทึกไว้น่ะนะ
เออนี่สองคน
บ่
สองคนปันเครื่อง
เออสองคน
แต่ว่า
แม่นบ่
เออบ่
ทรัพย์สินทรัพย์
เอาปันเครื่อง
บ่เกิง
ทรัพย์สินของพ่อ
ครับ
ก็เครื่องหั่นล่ะก็เครื่องหั่นล่ะ
ของแม่นี่ก็ มันก็บ่ได้ว่าไปว่ายากดอกลูกอยากได้ก็สิได้ปันให้ลูกทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ครับ เอาพยละก็เป็นพยานเด้อ
เรื่องว่าเถาบ่พอใจอยู่นี่บ่พอใจแนวเดียวตั้งแต่ว่าลูกไปสาป่าบ่บอกเท่านั้นล่ะ
พอพอพอกันเพิ่นเว้าออกปากจากเพิ่นแล้ว ต่อไปนี้มันจะบ่มีการ เอ่อผิดกัน
บอกไปบอกผู้อื่นไปไหม
อิหยังกันกันแต่ว่าจังซี่
เอาบอกอีแม่เฮาอั่นแม่ผู้อื่นจะบอก
มันจะบอกผู้อื่นยังไงบักบักบอกบักหลาตัวไปเฮ็ด
เออเอาไหมเอาไหมนิดเดียวตัวนี้นิดเดียว
เอาข้อยก็ลึงตาเพิ่นเนาะ
อัน
ปาติโทมึง
เอาบัดนี้
มันบอกพ่อมึงบอกหลา
จังซี่
ฟังให้เกิน
ฟังซะก่อนฟังซะ
อ่า จังซี่เด้อบัดนี้
มึง พ่อมึงบอกบักหลา
ข้อยก็เคยอยู่เคยกินนำเพิ่น
พ่อมึงอยู่เฮียนมึงคือบ่บอก
สัดส่วนเต็มๆแล้วบัดนี้เต็ม
มึงบ่ได้
ฟังอันนี้ซะก่อน
บอกยายบอกเพิ่นบอก
ฟังฟังฟัง
ฮะ
ๆเอาฟังฟัง
มึงบ่ได้บอกอีแม่
กุ้งบ่ได้อยู่เด้สารอบสอง
ฟังให้จักคำแน่ ฟังให้ก่อนแน่
เอาบ่ได้
สะ
กันว่า
สาก็แค่บ่ทันได้ตึกแหม
ก็นั่นล่ะกุ้งบ่อยู่
ยายคน
บ่ทันได้เกิดไปกลับไปเบิ่ง
ไปลื้อซื่อๆ
ตากัน
โอ้ยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาบ่ต้องไปนั่นดอกเออ
เอิ้นกันเอิ้นกันมาเคลียร์ได้นี่เอิ้นกันมาเคลียร์เอาฟังผมก่อนเพราะว่าผมเป็นประธานในที่เคลียร์ตรงนี้
คนละคนเลยเนี่ย
ฟังผมก่อน สัดส่วนเด้อพ่อแม่แบ่งให้เบิดแล้วที่นี่ อันผู้ใหญ่บ้านนี่ มีแนวความคิดว่า ทุกคนก็มีครอบครัวพ่อใหญ่ละก็มีครอบครัวยายคนก็มีครอบครัวยายบนก็มีครอบครัว
บักนี้บ่ได้เกี่ยว
อันส่วนที่ว่าพ่อแม่ปั่นให้ทุกสิ่งทุกอย่างรักษาไว้ให้ดีเบิดทุกคน และก็ พยายามอย่าล่วงเกินของกันและกัน เข้าใจป่ะนี่ ล่วงเกินแนวไหนล่วงเกินว่าเออสมมติว่ายายบนอยู่เมืองนอกบ่ได้เดินทางมาเฮียนมาซ่านล่ะ เออที่ว่าง กูสิปลูกนั่นปลูกนี่ ก็อย่าไปปลูกด้วยพละการของตนเอง
ต้องถาม
ต้องขอกันก่อน
ข้อยปลูกบ่ได้ดอกยายเพิ่นห้ามข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้
เออ เวลาคือกันนะอันนี้คือจุดมุ่งหมายพ่อได้ให้มุ่นมาทุกคนแล้วแต่ว่าอย่าล่วงเกินซึ่งกันและกัน มันจะ ดีเลยเด้ พ่อกับแม่นี่
เขาบ่เกี่ยวเขาบ่ลวงหมู่นี่
พ่อกับแม่นี่ต้องวางตัวให้เป็นกลางที่สุด
หมู่นี่เขาบ่เกี่ยวพอหายแล้วแล้วไป
ก็ถือว่าเป็นกลางแล้วนี่
อืม
สมบัติกับปันให้ยวนยวนท่อๆกันถือว่าเป็นกลางมากๆก็
อืม อืม บ่เกี่ยวกันเนื้อหมู่นั่น
เป็นพ่อแม่ที่ว่าดูแลลูกได้ทั่วถึงหมดทุกคนอยู่ ตรงนั้นตัดไปเนาะ
ลูกก็ฮักทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะพ่อแม่นั่นล่ะ
แม่บน ตัดไปเนาะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ตัดไปเนาะเรื่องทรัพย์สมบัติ
เออ เออ
เดี๋ยวมาเรื่องป่านิดเดียว
อืม
ยายคนข่อย
ไว้
มี
ขอลอง
ข้อยก็อยากเว้าเรื่องเรือนกับเรื่องรถไถอีกอยู่เด้อตาให้มันจบ
แต่เรื่องป่าเท่านั้น
เอาเว้าเลยเอาเว้าเอาเว้าให้มันจบ
อ่าเรื่องที่
เรื่องเรือนคันว่าเพิ่นสิให้ที่บนหมดข้อยก็อยากได้ค่าเฮ็ดเรือนคืนข้อยเฮ็ดหมดเจ็ดแสนข้อยสิเอาคืนสี่แสน
เบิ่ง มันเฮ็ดอยู่ไสเฮียนมัน
เดี๋ยว
เอาพอก็ข้อยออกข้อยก็พาสร้าง
รื้อถอน แม่
แม่นหยังก็สร้าง
พาหยัง
รื้อ
ฟัง
ไปซื้อ
สิบอก
ถอนจบ
ซะก่อน
ฟังฟังฟังก่อน
อยู่ซะก่อน
ให้เพิ่นรื้อถอนจบ
อืมอืม
ก็ลื้อ
มึง
ลื้อ
เอารถพ่อไปขาย
ลื้อก็ต้องกูก็ต้องเอาค่าเฮียนกูเด้
ฮะ
มึงเอารถพ่อไปขายใส่มึงเอารถพ่อเข้าไปจำนำ เมืองอุดรจักแสนกูไปไทยมาหมด
เบิ่ง
มึงมึงมึงตุยไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อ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 แล้วพ่อแล้ว
ฟัง ฟัง
กูไปไทยมาหมด
บ่ต้องไปเว้าดอกบน
ปาดที่โทษกู
คน
ข่อยเอาไปจำ
บ่ปากซื่อๆนะ
ข่อยก็ให้เพิ่
ไปจำ
ฟังซะก่อน
นคืนอยู่แม่ล่ะ
กูก็ว่าลูกซื่อๆไหมหำ
บ่ต้องไปโลเลี้ยงเงินเลี้ยงคำบ่ต้องไปเว้า
อืม
รถพอคันนั้นแหมอำเอาไปจำเมืองอุดรพุ่นแหม
ดอกแนวจังซี่พ่อกับพ่อ พ่อหยังก็สร้างหลุยไปโลดบ่หวั่นความเลี้ยงเงินน่ะ
พอยังบ่ฮู้ซ่า เขาสิมาเอารถย้ายบ่ให้
ความศูนย์ก็ให้เขาศูนย์ไปซะ
ให้หยังบ่แม่นรถ นั่น
อันย่ามข่อยซอดนั่นล่ะตาแต่ว่าย่ามข่อยบ่ซอดข่อยก็คืนเพิ่นหลายๆหลายๆคือเก่า
ศูนย์เฮาก็บ่ไปเถียงเพิ่นล่ะเพิ่นสิว่าจั่งใดเฮาก็บ่ต้องเถียงเพิ่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็น
เพิ่นก็ลัดออกไป
ย่ามข่อยซอด
พ่อ
มานี่
แค่เดือนสองเดือนนั่นล่ะ
เออให้มันถึกใจเพิ่นซะแต่เฮาอย่าไปเถียงเพิ่น
เอาเงินมาให้พ่อหาหมื่น เอาเงินมาให้พ่อหาหมื่น เอาไปสร้างเงินได้พอเอาเงินหาหมื่น
เอาละเอาละนี่ก็ได้
แล้วอยู่บ่ตัวว่าแล้วอยู่บ่เงินหาหมื่น
มันก็เป็นตา
เอาละพ่อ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 เลี้ยงเงินพ่อพ่อพ่อเลี้ยงเงินพ่อพ่อ
วันนี้เอารถพ่อไปขายอีก หนองบัวลำพูรถแดงขนาดเห็นบ่
ครับ
นั่นละมันเอาไปขายหนองบัวลำพูเอาพอหาหมื่นนี่เอาไปเฮ็ดเฮียน
เอาไปขายข่อยก็ส่งเนาะรถข่อยก็ส่งเนาะ
เออเออเออ
เอามาเฮ็ดซอยพอแสนเดียว
รถก็ส่งอยู่เดี๋ยวคิดขายจ้ะ
เรื่องรถไถเรื่องรถไถนี่ก็
เรือถ่ายบ่มี
บ่มี
มีข่อยไป
มันบ่ได้เกี่ยว
เอาละที่ว่าตัวนี้มันปัดไปซะ
เกี่ยวข่อยส่งอยู่
เออ
พ่อกับลูกมันบ่ได้นั่นกันดอก
อืม
ข่อยบ่
มึงอยากได้ไปเอาเลย
เออ เออ
บ่ข่อยอยากได้เงินคืนข่อยอยากได้เงินคืน
รถพอบ่ห้าม ไปเอาเลย
เงินก็บ่ต้องไปเอาดอก
ไปเอาเลย
เศร้าพอเศร้าคอยกันเศร้ากัน
เงินมึงก็เอาขึ้นมาให้กู สองแสนมึงสิไปเฮ็ดปั๊มน้ำมันอยู่เมืองชน
เอารถหนูเป็นผู้ส่งได้พอที่พ่อจำได้บ่
โอ้สังกะสร้างรถ
นั่นจังซั่นแล้ว
มึงส่งนั่นบ่
เจ้าบ่ได้ส่งเนาะข่อยส่งเนาะ
บ่ได้ส่งกันหยังกูกูเป็นผู้ซื้อให้มึง
เดี๋ยวนี้แม่นลูกที่บ่ไปไส
เจ้าดาวซื่อๆแหม
บ่ไปไสก็สู้พ่อบ่ได้ดอกการเว้านั่นน่ะ
เจ้าหกล้อ
ป้าที่โท
แม่นสิเลี้ยงเงินเลี้ยงขี้ดินขี้ดอนหยังก็ไปเว้าไสก็สู้พ่อบ่ได้เพราะว่าเป็นพ่อ
ซื่อๆดาวซื่อๆบ่ได้ส่งเนาะ มีแต่เฮาส่งเนาะ
เออลูกก็อยู่
มันก็ แป๊บหนึ่งมันจะเว้าแป๊บหนึ่งเด้
บ่ฟังบ่ต้องไปหยังก็ได้แม่นบ่หยังเพิ่นก็ใจของเขาล่ะ
อยายสาย ยายสายโทษเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่นบ่สิตั้งอันนี้เออรถเพิ่นแม่นบ่
แม่นเพิ่นเป็นผู้ดาว
ก็รถเพิ่นแต่ถ้าบ่มีรถเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วอันตัวที่ได้เงินก็ส่งรถเพิ่นไปแม่นบ่
เอา
มันบ่แม่นว่าเจ้าของ
มันก็ถูกอยู่
เป็นคนส่ง
คันเพิ่นเฮ็ดให้สูสูเฮ็ดได้บ่ล่ะกูจะถามดู
บ่ต้องมาเฮ็ดให้กูดอกกูมีปัญญาเฮ็ดเองแบบ
ก็นั่นล่ะ ยามกูเฮ็ดแล้วตั้งแต่กี้คือบ่ว่าจั่งซี้ซั่นน่ะ
active เอง กูบ่ได้เอาอิหยังกับเพิ่นมาสร้างเนื้อสร้างตัว
เอาเพิ่นเฮ็ดให้กูอยู่บน
ด้วยสองมือสองขากู
รถกูก็ซื้อให้เพิ่นขี่กระบะหมู่นั่นกูก็ส่งให้ตะกันผู้เดียวกู
นี่ล่ะการอัน
ที่
ผม
กูเฮ็ด
แรกๆมันบ่รถปิกอัพอีหยังเพิ่น
ผมก็เลยว่าหยวนกันไปซะเนาะ
อืม
ก็เพิ่น support มึงตลอดแต่มึงบ่น่า
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เอา
ก่อน
จะเฮ็
มึงเพิ่นก็
สิมี
ด
เฮ็ดให้มึงบ่เฮ็ดเอาซื่อ
ตีนมีมือได้ก็ญ้อนพ่อ
นี่ล่ะการที่ว่านั่นอย่าจะไปเว้าอย่าไปเว้า
เขาเว้า
แต่ก่อนสิมีตีนมีมือก็เพื่อ
อย่าอายคน
กูต้องอายมันแหละ
พ่อพ่อนี่ล่ะสร้างมา
ข่อยก็บ่
กู
อาย
อายข่อยเพราะว่าข่อยเฮ็
บ่อายแล้ว
ลูกเต้าพุ่นละอายคนอย่าไปเว้าต่อคุณ
ดนำเพิ่นดีเพิ่นว่าข่อยบ่ดีแหม
ก็
พ่อคุณแม่ก็ขอ
ห้วย
มันไปสร้างอยู่หำสร้างหลังต่ำๆนั่นไปมาเอาเลย
ง
ว่าบ่ได้ว่าดิ
อืม
หลังใหญ่หันเชิญมึงขายรถ
บ่เอาละบ่เอาละเนาะ
เชิญเลยเชิญแม่มึง
ยายคน ยายคนกูมื้อนี่ก็บ่แม่นยายคนทุกข์ๆ
แม่มึงไปขายรถ
ฮะ
เด้อล่ะมีฮอด
ข่อยก็บ่ทุกข์แต่ว่าคันเพิ่นเว้าจั่งซี้อั่นเพิ่นมาเว้าจั่งซี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาเจ้ากลับไปครอบครัวเขา
ร้านค้ามีหยัง
ปูกระเบื้องปู
เจ้าไปเว้ากันจั่งซี้
เชิญให้มึงไปฟ้องกูรถ
หยัง มันก็ปูอยู่เรือนหลังใหญ่หั่นน่ะ
บ่ที่ที่ลงบันทึกไว้เพราะว่าบ่บ่บ่ได้อันเรื่องเรื่องที่ว่า
การจังที่แม่นแม่นบ่ผู้ใหญ่บ้าน
อันนะครับ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกนี่บ่บ่ต้องมาลงบันทึก
ผมสิลงบันทึกไว้คือ
ลงไว้โลด
บ่มัน
ลงบันทึกไว้หั่นน่ะจ้า
คือตัวนั้น
ก็ลงไว้ก็
คือ
ลงไว้โลด
บ่ได้ว่าดอกกันที่ว่า
คือมันสิมีปัญหากันอีก คือคุยให้มันจบมื้อนี้
มีอยู่แล้ว
คืออั่น
มันเป็นจั่ง
สมบัติเด้พ่อใหญ่บ่เกี่ยวกับเงินที่ว่ายืมกันเด้
สมบัติอยู่สมบัติของพ่อของแม่
อ่ะ
เออ เรื่องแนวจังซี่นี่มันเขาเขาสิลงตัวเองดอกพวกเพิ่นลูกพวกเพิ่นนั่นน่ะ
ลงไว้เลยเพราะว่ามันไปว่าชัวร์อยู่แล้ว
เฮาเฮาการที่ว่าจังซี่เรื่องของครอบครัวของพ่อของลูกนี่ เฮาบ่ต้องลงบันทึกนอกจากกับผู้อื่นนี่ในสกุลของเจ้าของนี่บ่ต้องไปลง
ก็ก็แม่นอยู่มันเป็นการป้องกันและก็เป็นการถกเถียงกัน
เฮาป้องกันก็เว้าบ่ได้
แม่น
อำเบย
ครับ
เอออย่าอย่าไปลงบ่ต้องลงบันทึกดอก
มูลมั่งสังขยาพ่อให้เข้าไปพ่อบ่ได้เกี่ยวเด้อ
เออบ่ต้องไปลงบันทึก
พ่อเกี่ยวตั้งแต่อันนี้มันไปใส่จังไดนี่
อันนี้ความสูญให้กันซื่อๆลูกโตซื่อๆเฮาบ่ต้องไปนั่น
เอ้ยมีเท่านี้
ก็มองนี่เนี่ยก็ยายคนก็ผิด
อืม
ผิดแล้วก็แต่งกันหามากราบขอโทษเพิ่นคารวะเพิ่นก็จบเท่านี้บ่ได้
แม่นหยังก็ตามมีแต่ แม่นพอ
บ่นั่นเลยมึงจะเอาขันแปดมาร้อยกูก็บ่รับ
หยังหลายเด้ ก็ผิดอีหลีมันล่วงล้ำของเพิ่น
แม่น บ่แม่นแม่นความพยาบาลน่ะ
แม่น
แม่นโตถือก็ต้องมีเออต้องสมมา
ก็ผิดคือเก่า ครับ ก่อนสิมาเป็นคน
พ่อสมมาแม่ เออ
ก่อนสิ
เรื่องความบันทึกสัญญานี่
ใหญ่กว่ามื้อนี้ก็ย้อนเพิ่นผลิตเฮาขึ้นมา
ร่วมบันทึกสัญญาพ่อบ่อยากให้ไปเฮ็ดดอก
เฮ็ดคักแล้ว
อย่าเป็นที่กี้มันบ่ทันได้คักดอกพูนเพิ่นตายหนีจากเฮาพุ่นจังว่าสุดๆที่น้ำตาเฮาสิไหลมื้อนั่นล่ะคิดถึง
พูดละเออพูดละ ที่ไหลมือนั่นล่ะ
บ่ได้คุยเรื่องที่เลย
คิดถึงความดีของพ่อ
เออ
ที่ไหลมื้อนั่น
แม่นเพิ่นเพิ่นสั่งก็ก็ซ้ำเพิ่นฮักนั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ไหลแล้ว อ่า
อืมบ่แม่นเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งเพิ่นก็ซ้ำเพิ่นฮักเพิ่นนั่นล่ะสั่งกับฮักอยู่ต่อกันพ่อกับแม่
อ่า ก็สอนลูกให้ลูกได้ดีนั่นล่ะ
เออ
แต่ก็ก็ถือว่าเพิ่นเป็นกลางอยู่นี่
มวยก็เป็นกลางกันเนาะ
เออเพิ่นว่า
บ่มีผิดจังแนววันต่อไปมันว่าผิดว่านู่นก็แม่นลูกกับของบ่ว่ากันแม่นลูกกับของ
อันมื้อนี้ก็ ก็ปันครึ่ง หน้าก็ปันครึ่งก็สิเอาซ้ำใดอีกยายคน
กับอันหนึงอีกบัดนี้เพิ่นว่าข่อยลบหลู่เพิ่นฟังเด้อ
บ่ลบดอกบ่ลบดอกก็สิแม่นความเพิ่นว่าอยู่
บ่ข่อยอยากเว้า ข่อยอยากเว้าให้เพิ่นฟัง
เบิ่งก็สิแม่นคือความเพิ่นว่าอยู่เพราะว่าตู้นี่ก็ถอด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 คือกัน
บ่
เออเออเอออย่าไปสอด
บ่ เพราะว่าผู้ใด
บ่เข้าข้างไผออกข้างไผแล้วได้บาด
แม่นแม่น
ผู้ใดบ่แม่นข่อยบ่รู้ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ข่อยย้านเพิ่นบ่มีความสุขข่อยส่งมาตลอดทุกเดือน
แม่นลูกบ่ลูกก็ของเป็นลูกเพิ่น ก็ของเป็นลูกเพิ่น
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าข่อย
เอาละยายคน
ลบหลู่เพิ่นว่า
มันก็
ซื้อที่ซื้อหน้าข่อยบ่ได้เว้ามีแต่อีบนกับไอ้ทิศละเว้า
ลบดูกับยายแล้วเพิ่
เว้าให้คนอื่นฟัง
เออน่าก็ตาม
นปันที่ให้อยู่ <laughs> เขาคิดเป็นสั่นหยัง
เพิ่นเขาเฮ็ดเขาเว้าเพิ่นว่าข่อยนี่แหม
เออ
สิบ่เว้าและล่ะต่อไปห้าม
เออ
มี
มุง
ต่อไป
แต่อีบนกับ
ลบดอกคันที่
ห้ามปากห้าม
ไอ้ทิศละเว้า
เข้าใกล้กัน
โว้
คนมาเว้าให้ข่อย
ห้ามเออ
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฟัง
พยาบาลเออ
มันอายคนเดี๋ยวนี้ซ้ำเฮา
ให้
ลอกลอก
มันอายคน
เพิ่นรู้
เสีย
ดิ
ลอกเสียคนเบิ่ง
ไอ้ทิศกับไอ้ทิศกับเว้าที่เหียนไปนวดว่า
เออ
เอาที่เอาเงินโยนซื้อที่ซื้อทางจากกัน
มันบ่มีเด้เรา
ว่าข่อยมาอยู่
ในตำบลนุน
แย่งสมบัติ
อ่า
ในตำบลน่ะ
ของอ้ายของน้อง
ถ้าเฮาสิเอา
นี่ล่ะมันเว้ากันคนละ
ว่าโลกจมแล้ว
กับเจ้าบ่เลี้ยงให้
หมอง
มึงก็เว้าคือกันว่ามึงโยนซื้อที่ซื้อทางของตาบ่มีจักอย่างมี
เลี้ยงหน้า
เอาเศร้าซะยายพ่นคอย
แต่ของสูสองคน
เศร้าเศร้าเศร้า
ขอร้อง
สูเว้า
เศร้า
เศร้าซะ
สองคนสูนี่
ละอันนี้พ่อ
เศร้าซะเศร้าซะ
อีเหียนเว้าให้ฟังเบิดยายนวลเว้าให้ฟังเบิด
ไปเอาอีเหียนมาเลย
เว้าก็สร้างมันผู้ใดอื่นก็สร้าง
เออกูสิ
มึงคือกันมึงไปบอกเขามายืมเงินกูมานวดให้กูสอง
นี่ล่ะมันเป็นเมื่อที่
เอา
เที่
สอง
นั่นกูบ่
ยสามเที่
ที่สาม
ได้บอกเด้แค่เขาปรึกษาเด้นั่นน่ะกูบ่
ยจังได้ไปบอกเขามายืมเงินกู
เอาจบจบซะ
ได้บอก
อ่าจบจบซะเออจบซะ
เนาะ จบซะเพราะว่าอย่าไปซักสาวผู้อื่นผู้นั้นมาเดือดร้อนกับเฮาดอก
เออบ่ต้องไปแป๊บหนึงเด้อ
บ่บ่เกี่ยวนั่นเกี่ยว
ครับ
บ่พ่อพ่อ
อันนี้ล่ะ
เกี่ยวนี่
เออเกี่ยวอันนี้อันเดียว
ให้หนูเว้าก่อนให้หนูเว้าก่อน
อ่า
กับเรื่องที่คือกัน
มาใส่ร้ายกูนี่
อยู่หันบ่แม่นว่าให้อยู่บ่แม่นว่าสิให้คนอื่นไปมั่วซั่วเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ด
อืม
ฟังฟัง
อืม
ใส่อยู่ใส่
น้อง ฟังน้อง
คนอื่นบอกพ่อใหญ่หลาเพิ่นก็เคยอยู่เคยกิน
กับพวกคนอื่นตัว
คนอื่น
ก็ถือว่าคนอื่น
เฮ็ดอิหยังก็ต้องถามซะก่อน
เอ้ยพอมึงบอก
ข่อยบอกอีแม่อยู่เด้ล่ะพ่อ
ก็ถือว่าคนอื่น
พอมึงบอก
อืมแน่แน่
เออ พอมึงอยู่เฮียนมึงคือบ่บอก
เอ้ากูก็บอกอีแม่อยู่บักตุ้มเพิ่
ก็ ก็แม่นนี่
อ่
นบ่บอก
นี่คือความน้อยใจอีหลี
แม่นบ่ล่ะผู้ใหญ่
า
นี่ครับครับแม่น
บ้าน
เออ
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่น
แม่นแม่น
บอกแต่แม่บ่บอกพ่อนำก็มันก็ผิดคือเก่าหั่นล่ะทารุณเด้
เอาก็ว่านเพิ่นอยู่นำกันเนาะว่านสิบอกเนาะ
บ่บ่บ่
อ ลูกหลานน่ะ
แม่นแม่นอยู่แม่นแล้ว
คันฮู้ว่าพ่อเจ้าของเป็นจั่งใดมึงก็ต้องไปบอกเพิ่นบ่ต้องไปบอก
อืม
เพิ่นบ่อยู่อีพอน่ะเพิ่นไปส่งอีซ่อน
ยาย โทรศัพท์ก็โทรได้
กูบ่มีเบอร์เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนดู
เอาอย่าลวงของกันมานี่เศร้าลวงของกันเนาะ
อ่าเอาละเอาละเอาละบัดนี้
แล้วที่นี่นี่
อืม
ตะกันนี่มาติดใจเรื่องสา
เรื่องป่า
เรื่องป่า
เออ
เรื่องป่า
สิให้ลูกหลานเฮ็ดจังได
โอ้ย
เพิ่นสิเอาเงินแก่เพิ่นเอาโลด
อย่าเพิ่มปาก
เอา
โอ้นี่ก็สิได้ผัวหนีจากกันย้อนจังซี่ก็บ่จักคือกัน
บ่เอาดอกเงินหั่นน่ะ
สร้างเพิ่นเอาเพิ่นสิเพิ่นเว้า
เด้อ
สิเว้าเพิ่นสิไหม
จังซี่จังซี่
ว้าย
ว่า
เอาเงินกูมึงยืมมาเฮ็ดเฮียนเอาเอามาให้กูมื้อนี้
มันก็สิหนหวยกันเนี่ยเพราะว่า
เอาเรื่องป่านี่นะพ่อสอนจัง
สิบสอง
เอามาให้กู
ไดล่ะ
นี่ล่ะบักเบลบอกสิบสองนี่มันสิโอนมาให้
มื้อนี้
ให้เขาไปให้
นั่น
นี่ล่ะเอาพ่อตานี่สิว่าจังไดกับลูกเพราะลูกก็ผิดไปแล้วอยากให้มันดีขึ้นสถานการณ์ทุกอย่างอยากให้มันดีขึ้นก็ย้อนป่าย้อนสาป่าบ่ขี้โต
เขา เออค่อยๆเว้าค่อยๆเว้า
พ่อใหญ่ต้องการอิหยังลูกหลานก็สิแนะนำเขาเขาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดเรื่องของเขาบัดนี้
เออห้าหน้าห้านู่น
เออ
อ่า
ก็สิบ่ให้เขาเฮ็ด
เออ
ครับ
เออรู้จักว่าเป็นจังซี่ก็สิบอก
เออเอาสั่งสอนเอาพ่อใหญ่สั่งสอนเอา
บอกสอนเอา
หรือสิปรับไหมลูกคันปรับไหมลูกนี่ผู้ใหญ่บ้านก็บ่เห็นด้วย
บ่เห็นด้วยล่ะ
ครับ
สิมีสิทธิ์มาใส่ไหมแม่นบ่สิว่า
อืม
หูจังซี่กูซื้อหลายกว่านี้ตั้งแต่เก็บ
ตัวพ่อกับลูกเนาะ
เอาพ่อใหญ่เฮ็ดจังได
เงิน
เออ
ให้ลูกหลานเฮ็ดจังไดต่อไปนี่อย่าไปยุ่งของกูอย่าไปยุ่งของกูอีกเด้อ
อีกต่อไปสิบ่ให้มันไปลวงซั่น
อย่าอย่าอย่าให้มันไปรวมจังซั่น
ก็บอก อ่าอ่าอ่า
เออ
มันต้องบอกพ่อซะก่อน
ครับ
ที่พ่อข่อยจะเอาพวกนั้น
เออ
ฟังเพิ่นเว้า
ไม่เฮ็ดมันต้องบอกจังซี่บ่เป็นหยังดีจังซี่
เออ อ่า
เออ
นั่น
เออ
เออ
เรื่องงูเลี้ยงมั่งบ่เกี่ยว
มี ปัญหาซ้ำขี้เล็บนำหมู่เจ้านะ
เออเรื่องนู้นเรื่องนั้นเพิ่นก็บ่เกี่ยวดอกเรื่องป่านี่
บ่เกี่ยวพ่อบ่เกี่ยวหำ
เรื่องเพิ่นนั่นน่ะ
แม่นบ่
เออพ่อบ่เกี่ยวดิ
สอนมันพอ
เออ
สอนมันด่ามันอยู่นี่ได้
ด่ามันก็ไปหาหมอของอื่นนี่นี่
บ่ได้
ปากปลาแดกนี่
เศร้าไปเว้าหม้องอื่นบัดนี้
เออ
นามสกุลอิหยังพ่อใหญ่หนูกันวินิจมนตรีดังบ่นามสกุลนี่
นี่ก็พี่นิมนต์ตี
นั่นน่ะ
เพิ่นมาเปลี่ยนนั่น
หมู่เจ้าสิมาเฮ็ด
เปลี่ยน
บันทึกซื่อๆเนี่ย
กันเพราะซ้ำซ้ำขี้เล็บนี่หวะนี่นี่นี่สิมาขึงกันเพราะซ้ำนี่บ่
ไปหน้านี่
ซาป่าจักตัวครับ
พ่อ
มัน ปลาที่ตัวหาตัวหนึง
เท่าไรเพราะว่าพ่อก็บ่บ่กินของเขาดอกครับ
แต่ว่าน้ำใจเฮามันสูญแห้ง
ศูนย์
คือว่า
มันจึงบ่บอก
กายพอไปนับถือผู้อื่น
เออมัน เออ
ได้คนเจ้า ตั้งสติสตาร์ทใหม่
ข่อยก็อยู่ของข่อยอยู่แต่เพิ่นมาตีข่อยก็ไปตีเลย
ว่าพ่อใหญ่หลาบ่ได้ปั่นมุ่นให้เจ้าผู้นี่ปั่นมุ่นให้เจ้า
เอาล่ะเพราะว่าหยังก็สร้างพยาบาลเอ้ยลูกกัน
เนาะ
เดี๋ยวว่าเพิ่นไงนายบ่ดีบ่
ใดถือบ่ถือให้ลูกยอม
อ่า
โลดอย่าจะไปเถียง
ต้องยอมเฮ็ดจังไดก็ต้องยอม
เออยอม แม่นว่ากับของถือกับผิดคือเก่า
มันย่อมแล้วมันดักจังซั่นแหล้ว
เออ
คันบ่ยอมปุ๊บ ต่อไปกับยายผลกับยายคนสิอยู่เฮียงกัน
ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยบ่ยอมข่อยก็เว้า
มัน
เออ
ตาบ่เกี่ยว
หยอกเขาอยู่
เออก็อ่อนอ่อนสั้น
บอกลูกหลานอยู่
ให้แล้วแล้วไป
ยอมก็ต้องยอม
ตาบ่เกี่ยว
แม่นถึงว่าพ่อแม่ผิด
บ่ที่หลังก็สิล้อมหัวแล้วล้อมหัว
กับของถือ ก็ถือว่า ยอม
อืม
พ่อยอมแม่ไปจังซั่นเป็นจังนั้น
พอบ่เกี่ยวเด้อหมู่ ให้แล้วแล้วไปเด้อ
เออ
เอาใจคน
พอบ่ได้เกี่ยว
มันก็เว้า
เสื้อความข่อยยอมเพิ่น
อืม
ขอโทษเพิ่น
ยอมก็ว่าเออคันผิดก็ว่าผิดไปจังซั่นก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลาน
เพิ่นก็แนะนำจังซั่นล่ะ
เอาก็บอกยายอยู่เนาะข่อยบอกยายอยู่เนาะ
ก็แต่ว่านั่นน่ะไป
ก็บ่ต้องเถียง
เออบอกอยู่บ่ได้บอกอี
เป็นหยังที่มักเถียง
มันดัน
พ่อ
อย่างเงี้ย
เออคันว่าข่อยผิดข่อยก็ดีเรื่องความรับ
ดัน ปวดหัว
เออ
ผิดไปจังซั่นมันก็แล้ว
เอาพ่อใหญ่แต่งหลานเจ้าบัดอันใดมันดีพ่อใหญ่
เออ
สอนมันเลยบัด
ก็ว่าว่าลูกหลานผิด คันพ่อว่าผิดใจว่าคันว่าผิดก็ยอมว่าผิดก็เอาหัวจี ให้อีพ่ออีหยังก็อย่าให้นั่นตัว
อืม
ล่วงเกินพ่อเกินแม่ ก็ของถือ กับผิดก็เก่าบอกกับพ่อกับแม่เออ
ก็พี่คือเก่า โอ้ยภาษาซ้ำนี่เฮ้อ
โอ้ย สิไปบอกอีหยังพ่อ
ป่า พ่อโลบ่นี่โลละจักบาทอยู่นี่ป่า
มันโลดตัวใดก็บ่ได้ว่ามันมาเข้าปากกันยังบ่อยากอยู่พุ่นนี่เด้อปาก
บ่ได้เกี่ยวกับป่าดอกผู้ใหญ่โอดคือมันเกี่ยวอยู่นี่คือเพิ่นบ่บอกเพิ่นเท่านั้น
เออ
มันกำ
เออ
มีความถือว่าผิดใจบ่บอกตัว
คำนาคำตา
เออ
ล่ะเออก็ยอมซะ
มันเครียดอย่างเดียวเท่านั้น
เออ
ผู้ลูกก็ได้อย่าจะไป
ผู้ใหญ่กัน
ก็ไม่ใช่คนกับต่อไปนี้กับเว้ากับพ่อลูกผิดไปแล้วล่ะจังซั่นจังซี่ต่อไปลูกสิบอกเขาข้ามหน้าข้ามตา
เถียงเพิ่น เออก็เท่านั้นล่ะ
คันอยากหยังมีหยังลูกก็สิขอพ่อนั่นล่ะ
เออ
เว้าไปจังซี่
ว่าข่อยก็ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นกินนั่นล่ะ
พูดสูงย่องๆพูดพ่อแม่นบ่
เออ
ใจดีฮึบๆๆขึ้น
นั่นตัวน่ะจังได๋สิไป
ก็เท่านั้นเด้ยายคน มาอ่อนมายอมกันซะ
พ่อแม่บ่เว้านำก็เว้าโลดเป็นเพิ่นบ่เว้านำก็เว้าโลด
คันบ่เฮ็ดก็เบิดปัญญาเลยเด้อก็
เออ เออ
บอกบอกกันบอกบ่ฟังกันก็
ข่อยเฮ็ดนำเพิ่นหลายแล้ว
เว้าแล้วเพิ่นบ่เว้านำก็เว้าอยู่หั่นล่ะก็จะว่าเว้ากับอีพ่อน่ะก็
เบิดปัญญา คนเฮาสิ สิเก่งไปผู้เดียวเก่งไปบ่ได้นะครับ
ก็บ่ได้เก่ง
มันสิฟัง
ย่าง
ดอก
ไปฮอด
นำทางก็ต้อง
ค่ะ
ไส
สะดุดขี้หิน
แต่ว่ามันนั่น
คนแหม คันลูก
นั่น
ย่างนำทางก็สะดุดขี้หิน
ป้า
ก็
ใจดีดอกพ่อใหญ่น่ะ เฮ็ดหลายแล้ว
ถ้าต่อไปคันเคลียร์กันบ่ลงคันว่าเก่ากันแบบนี้คันเคลียร์กันบ่ลงก็ทุกอย่างก็ บ่ต้องมาเห็นหัวพยาบาลเออเคลียร์ตรงนั้นตรงนี้ให้แน่เนาะอย่าบ่เนาะ
เออกันเทว่ากันบ่บ่แล้วกันเทว่านั่นก็อย่าจะมาให้ผู้ใหญ่บ้านเว้าอย่าจะมาหาผู้ใหญ่บ้านอีก
ไปจัดการเอากันเอาเอง คันเว้ากันป่านนี้แล้วยังบ่ฟังกันอยู่ก็ อ่าบ่ต้องมาหาเพราะว่ามันบ่มาแล้วก็บ่มีความหมาย
เออบ่ต้องมาหาคันบ่ฟัง บ่มีความหมาย
ครับ
เฮ็ดกับเพิ่นคักแล้ว
แม่นอันนี้
แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
ครับมุเจ้าสิฆ่ากันแกล้งกันเรื่องของมุเจ้า
คันบ่ฟังความที่ว่าความเฮาบอกความหยังอย่าจะหามาบอกเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
แม่น
อืมไปบอกบังไหนก็ไปโลด
ไปโลด
เออ
ที่ฆ่ากันวันนี้ก็ฆ่าโลด
ฆ่าบังไหนก็ฆ่าโลด
อย่างเก่งกันผู้ใดตายผมก็ไปงานศพเท่านั้น
ตอนนั้นแล้วเนาะ
เว้าบ่ฟังยายยายคนนี่ลั่น
บ่อยากให้เว้า เวลา
ลูก
อีหลีว่ะ
เพิ่นอืม
เต้าแม่นว่าถือ
ลั่นมากๆ
ก็รับผิดเป็นผิดคือเก่า
เพราะว่าที่เพิ่นเพิ่นขายให้กูเพิ่นสิไปเว้ามึงเฮ็ดหยัง
อืม
มึงบ่ต้องมาเว้าอันนั้นได้บ่นเศร้า
อืม
เออ
ลั่นมาก
เศร้าอันนั้นเว้าเศร้าเว้า
ๆเอาสิว่ากันจังไดก็ว่า
เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่น
เพราะว่ามันก็เบิดปัญญาเนาะแม่เนาะ
มาเว้า
เนี่ย
ว่าสุดฝีปากของข่อยกัน
นั่นล่ะก็ซ้ำนั่นล่ะก็ซั่นน่ะข้อยก็สิเมีย
เออจั่งซั้นล่ะมันเป็นอะไรก็ฟังความ
อืม
เดี๋ยวอยู่ไปก็สิดีกันเองดอกที่พ่อ
เอาเนี่ยเว้าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เดี๋ยวบักเบลเอาเงินมาให้ก็จั่งเอามาให้เพิ่น